สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมก็เป็นวัตถุมงคลของหลวงพ่อเมียนกัลยาโนแห่งวัดบ้านจะเนียงเช่นเดิมนะครับ เพราะว่าท่านเป็นพระที่มีเมตตาเป็นอย่างยิ่ง พระชุดนี้ผมได้นำมาทำลงคลิปแล้ว และมีพี่ชายใจดีเช่าไปแล้วหนึ่งองค์ คือเป็นพระขุนแผนที่พิเศษมาก ขุนแผนที่พิเศษหมายถึงว่าเป็นขุนแผนที่มีจีวรและเกศาและรอยจารของหลวงพ่อเมียนด้วยนะครับ เริ่มหายากนะครับ ถ้าใครไม่ได้ไปกราบท่านเนี่ยไม่ได้จารนะครับนะ ไม่มีจารนะ และมีเกศาติดจีวรด้วยนะครับ รับประกันทุกอย่างเลยนะครับ ซื้อพระกับผม เช่าพระกับผมเนี่ยนะครับ เก๊คืนเงินเต็มจำนวนนะครับ นี่ฮะ เป็นพระขุนแผนสร้างเมื่อปี 2557 นะครับ สร้างปี 2557 นี้ไม่ธรรมดานะครับ 10 ปีแล้วนะครับ 10 ปีแล้วนะครับ หลวงพ่อเมียนกัลยาโนนะครับ เสาห้ามหาเศรษฐี เป็นทั้งเมตตามหาเสน่ห์และเมตตาโภคทรัพย์นะฮะ เพราะว่าด้านหน้าเนี่ยนี่ครับ ว่าเสน่ห์แล้วนี่คือขุนแผนกอดศรีภรรยาทั้งสองนะครับ ขุนแผนนี่กอดศรีภรรยาทั้งสองนะครับ ดูครับ นี่ฮะ นี่ก็คือความมีเสน่ห์แล้วใช่ไหมครับ แล้วด้านหลังมีงั่งด้วย มีงั่งตาแดงด้วย งั่งตาแดงไม่พอครับ มีจีวรและเกศาของหลวงพ่ออยู่ด้วย ดูครับ มีจีวรและเกศาหลวงพ่ออยู่ด้วย โอ้โห ผมว่าสุดๆนะ เนี่ยสุดยอดไหมนะครับ ครั้งก่อนเนี่ยทำคลิปคู่กันนะฮะสององค์นะฮะ มีผู้เช่าไปแล้วนะฮะ พี่ชายใจดีเช่าไปแล้ว ส่งไปที่ปทุมธานีนะครับ ส่งไปที่ปทุมธานีนะครับ จมูกพระนี่ไม่ได้บิ่นนะครับ จมูกพระไม่ได้บิ่นนะ เขาปัดทองนะ แต่สีทองไม่จับเฉยๆนะครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ องค์ก่อนที่มีเกศาหลวงพ่อนะส่งไปปทุมธานีแล้วนะครับ ก็ขอให้บารมีหลวงพ่อคุ้มครองนะครับ นี่ฮะ โอ้ย มีเกศาครับ เกศานี่จัดเต็มเลยครับ เกศานี่จัดเต็มเลยนะฮะ นี่ฮะ คือถ้าชอบก็ทักกันเข้ามานะครับ พิเศษครับ ซื้อพระกับผมนี่ต้องมีอะไรพิเศษนะ <laughs> หลวงพ่อท่านเป็นพระที่เมตตาครับ ส่วนใหญ่จะไปลงหน้าทอง มีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนต่างประเทศ คนแม้แต่คนกัมพูชาก็มากราบท่านนะฮะ คนจีน คนมาเลเซียมาหมดนะครับ เพราะว่าท่านมีเมตตามาก ใครทำอาชีพค้าขายเหมาะมากครับ เพราะว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นเด่นในด้านของเสน่ห์และเมตตา และมีคาถาให้ด้วย มีคาถาอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ พิเศษครับ มีรอยจารจีวรและเกศาของท่านครับ